สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนการบวกเลขทศนิยมกันนะคะ เราจะเอาเลข สิบจุดสองศูนย์ นะคะทุกคน และเราก็จะบวกนะคะ แล้วก็เราก็จะมาบวกกับ สิบเก้าจุดสองหนึ่ง ค่ะ มาบวกกันค่ะ และเท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดสี่หนึ่ง นะคะทุกคน อย่าลืมกลับไปฝึกที่บ้านกันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย